ไอ้เบ๊นเอ้ยทำไมร้อนอย่างนี้วะกูทนไม่ไหวแล้วว่ะ มึงไปซื้อให้แอร์ให้กูสักตัวสิวะ
โอ้นี่มันหน้าร้อนน่ะ
โอ้โห
แอร์ก็เปลืองไฟอะมา
มันไม่จริงๆเลยสิ
แก้ผ้าไหมล่ะ
แก้ผ้าแล้วคนเขาก็ชอบใจสิวะ
เอออย่าแก้เลยแม่งแฟนเพจหายหมดแน่เลย
เออ
เอางี้มา วันสงกรานต์แล้วไปซื้อของขวัญให้อาม่าได้ไหม
เออไปซื้อเอาตู้เย็นเข้ามาทำไมวะ
อุ้ยตู้เย็นบ้าอะไรมาพัดลมไอเย็นมาสเตอร์คูล รุ่นใหม่เลยสีเจ็ดป่ะล่ะ
เปิด ปิด มันเจ๋งมากนี่หว่า
บ้ามากมันมีรีโมทเบ๊นยืนกดอยู่นู่นนี่รีโมทอยู่นี่ นะ อาม่ารู้ป่ะรุ่นนี้ออกกำลังกายได้ด้วยนะ
มึงจะบ้าเปล่าอ่ะเนี่ยเขาออกกำลังกายเหรอมันเป็นพัดลมนี่นะ
อาม่าเดี๋ยวมาทดสอบความแรงพัดลมไอเย็นดีกว่า เบอร์หนึ่งมา
แม่ยังก็อยู่ญี่ปุ่นน่ะ
เบอร์สอง
แม่ยังก็อยู่โรงน้ำแข็ง
เบอร์สาม
ปัญหาพ่อมึงอะสิโอ้โหย บทสามก็ดังมากแล้ว
มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นแป๊บนึงนะมาถือไว้แป๊บนึงนะ เอาไปแปะหน้าไว้ทำไมมา
ไอ้เหี้ยแม่งมันแกล้งกูเยอะแล้วนะเดี๋ยวกูจะเอาคืนนะ กูจะแก้แค้นด้วย
แก้แค้นใคร
แก้แค้นไอ้เบ๊นมัน มันแกล้งกูกูจะแก้แค้น
แกล้งใครแกล้งใครนะ
มึงไงเลย มึงใช้อย่างนี้ไม่เปลืองไฟเหรอวะ
ไม่เปลืองไอตัวนี้ประหยัดกว่าแอร์สิบเท่าแล้วมา
มึงเอาอย่างนี้ดีกว่านะประหยัดแล้วมึงซื้อมาใช้กูสักสิบตัว
อาม่าไปขี้ครับ